F071 นะครับ3ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลนะครับ ลายพิเศษลายเฉพาะตัวด้านหน้าด้านหลังตามนี้นะครับสินค้าถึงแล้วสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับขณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ F071 นะครับ3ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลนะครับ ลายพิเศษลายเฉพาะตัวด้านหน้าด้านหลังตามนี้นะครับโอเคหาที่โล่งกว้างนิดนึงนะครับตัวนี้ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับ ปั่นครับปึ๊บ รับโชว์อีกรอบนะครับเพิ่มแรงส่งนะครับอย่างเมื่อกี้ไม่ถึงนะ ขว้างให้แรงขึ้นนะครับ ยิงขว้างยิงมันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สะบัดโชว์แบบนี้ แล้วก็รับปุ๊บโอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ